สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้นะคะ เราก็กลับมาจาก EP ที่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมใน ห้องเรียนนะคะ หรือว่าห้องเรียนในมหาวิทยาลัยเนาะโอเคค่ะ นี่ก็คือห้องผอ.ค่ะ สวัสดีจ้าฉันผอ.เองนะจ๊ะยินดีที่ได้รู้จักจ้ะเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หนูชื่ออะไรก็เรื่องของหนูนะคะ เออเหรอ โอเคค่ะผอ.แล้วสู้จะบอกเลยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ย เดี๋ยวผอ.จะพามาดูนะคะ อันดับแรกค่ะ ถ้าคุณกด print นะคะ ตรงนี้ค่ะกดเลย โอเคนะคะ ขออนุญาตนะ กดได้ใช่ไหมคะ โอเค เอ้ยกดได้ไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ ถ้ากดก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ขยำทิ้งไปเลยค่ะ เฮ้ยทำไมได้แค่ A บวกล่ะคะเนี่ย เฮ้ยต้องการ0บวกค่ะอะหยอกหยอก
ศูนย์บวกมีด้วยเหรอ
โอเคค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าที่รับนะคะอ่ะล้อเล่นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น
ล้อเล่นอะไรไม่ตลกนะเจ๊
ที่เก็บเกียรติบัตรค่ะ โอเคค่ะ และมาในโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนเหมือนแบบ เด็กนักเรียนนั่งรอค่ะ ใช่ค่ะเด็กโดนเด็กนักเรียนนั่งรอนะคะ หรือผู้ปกครองก็ได้ค่ะ และต่อมานะคะเป็นบริเวณที่เก็บผลงานค่ะเอ้ยสวยที่สุดไปเลยอะอยากได้สักอันหนึ่ง <laughs> ว้าว และโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน ห้องสมุดค่ะ เย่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  โอเค น่าอยู่มากๆเลยค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณลุง มาทำอะไรตรงนี้เหรอคะ โอ้ไม่มีอะไรนะก็แค่มานั่งทำงานน่ะเฮ้ย เฮ้ยคุณลุงเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ ให้ช่วยอะไรไหมคะ โอ้คือฉันแค่เสียใจที่เธอมาเรียกฉันลุงนะฉันอายุแค่20เองนะ เอ้ยขอโทษค่ะ เฮ้ยช่างมันเถอะลุงคนนี้น่าจะเพี้ยนแฮะ
ไม่ใช่น่าจะเพี้ยนจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ยฉันแก่ขนาดนั้นแล้วเนี่ย ต่อมาค่ะโซนนี้ค่ะจะเป็นโซนเก็บอุปกรณ์การเรียนค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณ สถานที่นั่งเรียนค่ะ ก็จะมีเด็กน้อยนะคะเด็กจิ๋วนะคะ อันนี้เป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆเลยนะคะ มาเรียนมหาวิทยาลัยได้ค่ะดูสิ เสร็จแล้วหนู มีพี่ขออุ้มหนูเลยไหมลูก โอ๊ยอะไรเหรอครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาจับผมนะครับ ผมไม่ชอบครับ ผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวครับ โอเคแต่ช่างมันเถอะหนู โอเคค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณกระดานค่ะ เรามาเขียนคำกัน โอเคค่ะ เรานะคะก็จะมาเขียนคำว่าอะไรดี นึกแป๊บ นี่ไม่เธอมาเขียนกระดานของที่อื่นเล่นๆอย่างนี้เหรออะขออนุญาตยังนี่ฉันเป็นอาจารย์เลยนะฉันสามารถฟ้องร้องเธอได้นะติดคุกนะรู้ไหมฮะฮะ เฮ้ยเด็กนี่ อ่ะยังไงไม่ตอบ ถามเนี่ยผู้ใหญ่ถามตอบจะตอบเนาะ ขอใช้แป๊บนึงค่ะ ไม่ให้ใช้ เอ้ยขอใช้แป๊บนึงนะคะนะ โอเคค่ะไม่ว่าอะไรเนาะ อ่ะพี่ สู้ แช่ เร็วๆรีบๆใช้ อ๋อขีดแป๊บค่ะแป๊บนึง อ่ะแล้วก็ วาดรูปแอปเปิล วาดรูปแอปเปิล โอเค ในระหว่างนี้นะคะซูอยากจะประชาสัมพันธ์ทุกคนเลยนะคะว่าเนื่องจากผู้ติดตามเรานะคะใกล้จะครบ 1,000 Subscribe แล้วก็คือว่าถ้าครบ 1,000 Subscribe เนี่ยซูจะทำคลิป Q&A ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะคือจะคอมเมนต์ในคลิปไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวซูจะไปตามเก็บนะคะมาถามเป็นคลิปในคลิปเนาะจะทำเป็นคลิป Q&A ค่ะอ่ะเดี๋ยวเขียนต่อแล้วกันเนาะ เขียนว่าอะไรดี ตุละติดตามติดตามกันด้วยนะคะติดตามกันด้วยเนาะ
นี่เธอใช้กระดานเสร็จหรือยังอ่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเขียนต่อติดตาม อาจจะเจรีด้วยเอาบังคับนะคะต้องติดตามด้วยนะคะบังคับค่ะโอเคอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะอย่าลืมนะคะว่าซูมี Q&A เนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไปเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งไปสำหรับแฟนคลับช่อง PiSu Channel อย่าลืมส่ง Q&A มาเยอะๆนะครับ สำหรับอีเวนต์ของเราสามารถส่ง Q&A ได้ผ่านทางคลิป Q&A หรือคลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคลิปไหนก็ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ